5 โมงครึ่งแล้วจ้ะทุกคน ก็สิเป็นเวลานึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินละเด้อจ้า บัดทีนี้ตั้งหม้อข้าวไว้แล้วเรียบร้อย ก็สิไปหาแนวมาเฮ็ดกับข้าวก่อนจ้า มื้อเช้านี้ซื้อเห็ดฟางมาเนาะจ้า ก็กะว่าสิเอามาแกงใส่กันกับหน่อไม้นั่นล่ะ หลังจากซีกข้าวแล้วเนาะจ้า ก็เลยว่าสิไปเอาหน่อไม้มาแกง จำได้ว่าใส่ตุ้มไว้เนาะจ้า สองหลัง ก็เลยถือคุน้อยมานำ บัดเทื่อถืกปลาซิวเนาะจ้า ใส่ไว้ตั้งแต่ยามเช้าเนาะจ้า ยามกลางเว็นก็บ่ได้มายามนะคะ ใส่หลงใส่ลืมไว้เนาะจ้า ใส่จนปลาตายคากันกับตุ้มพู้นล่ะจ้า บางมื้อนะคะ ใส่ไว้จนแบบว่า 3-4 มื้อจึงมายามเทื่อหนึ่งเนาะจ้า ก็ย้อนว่าคิดว่าใส่ไว้แล้วมันสิบ่ถืกเนาะจ้า ก็เลยบ่ได้มายามนะคะ แต่ปรากฏว่ารอบนี้ค่ะทุกคน ป๊าด พี่น้องเห็นขาวๆ บ่นั่น นี่ตั้งแต่ปลาซิวน้อยหางแดงเนาะจ้า บัดทีนี้ใส่ตุ้มรอบนี้ก็คือดีใจคักอีหลีจ้ะทุกคน เสียดายที่บ่ได้มายามตั้งแต่กลางเว็นเนาะจ้า มันก็สิมีโตตายนำแน่ แต่ก็ส่วนน้อยดอกจ้า นอกนั้นก็สิมีแต่โตเป็นๆ นี่ล่ะจ้า ดิ้นกระเดวกระเดวอยู่นะคะทุกคน ออนซอนคักอีหลี นี่ล่ะจ้า ตลาดธรรมชาติบ้านเฮาเนาะจ้า บ่ต้องซื้อนะคะทุกคน ฮอดฤดูกาลของการหาปลาเนาะจ้า ก็สิพอได้ปลากินแหน่อยู่ดอกจ้า ปลาซิวน้อยๆ หางแดงแนวนี้เนาะจ้า หมกแซ่บขนาดเด้อค่ะทุกคน ขี้ก็บ่ขมเนาะจ้า ขี้บ่หลายนะคะ บัดทีนี้ก็สิพาไปยามอีกหลังหนึ่งเด้อจ้า ปรากฏว่าหลังนี้ถืกบ่หลายเนาะค่ะทุกคน ก็มีติดมาบ้างนะคะ พอได้เอาไปตื่มกันกับหมู่มันเนาะจ้า นี่นะคะทุกคน ก็สิได้ประมาณนี้ล่ะจ้า ได้ปลาแล้วก็เมือก่อนจ้าทุกคน สรุปแล้วก็เลยบ่ได้แกงดอกจ้า หน่อไม้ใส่เห็ดเฟืองนั่นนะคะ เปลี่ยนเมนูใหม่เป็นหมกปลาซิวแทนจ้ามื้อนี้ ปลาซิวน้อยๆ แนวนี้มื้อใดที่อยากกินนะคะ เอาไปใส่จั่งใดก็บ่ถืกเด้ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เนาะจ้า เอาไปใส่เล่นๆ พัดถืกซะละค่ะ ก็ตั้งใจว่าจะใส่ทิ้งไว้เลยเนาะจ้า จนฮอดมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะ จั่งสิไปยามอิหยังประมาณนี้เนาะจ้า อยากได้กุ้งนั่นแหมจ้า แต่ว่าคันเฮาใส่ไว้ยามกลางเว็นแบบนี้ มันก็สิถืกปลาซิวน้อยๆ ประมาณนี้ล่ะจ้าทุกคน ปลาซิวตัวใหญ่มันก็บ่มีแล้วเนาะจ้า จักมันหายไปทางใดเบิดนะคะ พอได้ปลามาแล้วปัญหามันอยู่หม่องนี้ค่ะทุกคน เฮ็ดจั่งใดสิเอาออกได้นี่บัดทีนี้ ทั้งปลดปลาไปนำกะทั้งคิดไปนำเนาะจ้า ย้านอยู่เด้ ย้านได้ตากแห้งคาตุ้มอยู่เด้จ้า ซ้ำติปลดปลาแล้วมืดพอดีจ้าพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า บัดทีนี้ก็สิเริ่มปฏิบัติการหมกปลาซิวของเฮาแล้วเด้อค่ะทุกคน ก็สิมาซอยตะไคร้แบบนี้เลยนะคะ ก็สิซอยตะไคร้บางๆ แบบนี้เลยนะคะ เวลาที่เฮาเคี้ยวไปเนาะจ้า มันจะได้รู้สึกแบบว่ามันบ่เป็นเสี้ยนนั่นนะจ้าทุกคน ใส่พริกแล้วก็หัวหอมลงไปเนาะจ้า ตามด้วยบักขามสองข้อเนาะจ้า ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ เป็นบักขามดิบเด้อจ้า เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ ตำแหลกละเอียดดีแล้วเนาะจ้า ก็สิตักไปใส่ปลาซิวของเฮาแบบนี้เลย หลังจากนั้นเฮาก็สิปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าเนาะจ้า ใส่ลงไปกะว่ามันนัวพุ้นละเนาะจ้า ย้านบ่นัวก็หยิบเกลือใส่แหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้า แล้วก็ใส่ผงวิเศษลงไปจ้า โคเลให้เข้ากันนะคะ อันเรื่องเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหมกปลาเฮ็ดอันนี้เนาะจ้า มันแล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อจ้า แต่ละบ้านก็สิเฮ็ดบ่คือกันเนาะจ้า สำหรับปุ๋ยแล้วเฮ็ดกับข้าวบ่มีผิดบ่มีถูกเนาะจ้า ขึ้นอยู่แต่กับความสะดวกของแต่ละคนคือกันจ้า หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่ผักอีตู่ลงไป ใส่ลูกโดดลงไปนำเนาะจ้า โคเลให้เข้ากันนะคะ ปุ๋ยก็สิใส่น้ำพออเจาะเนาะจ้า เวลาอูปลาสุกแล้วก็สิมีน้ำแหน่จักหน่อยหนึ่งพอได้จ้ำเนาะจ้า หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาหม้อไปค้างไฟเลยเนาะจ้า ปิดฝาหม้อไว้จักคราวหนึ่ง กะว่าปลาของเฮาสุกแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า ก็สิมาเปิดฝาหม้อเบิ่งนะคะ ซิมรสเบิ่งเนาะจ้า ขาดเหลือหยังก็เติมเอานะคะ มีความรู้สึกว่ามันบ่ทันได้หอมปานใดเนาะจ้า ก็เลยใส่ผักอีตู่ปิดท้ายไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้าทุกคน หมกปลาซิวของเฮามื้อนี้นะคะ เป็นจั่งใดแน่จ้า สีสันหน้าตาแล้วก็เป็นตาแซ่บเด้เนาะค่ะทุกคน ชิมรสเบิ่งแล้วนะคะ อร่อยมาก ได้เวลาแต่งพาข้าวแล้วจ้า บัดทีนี้นะคะ
แม่พ่อมากินข้าว
มื้อนี้เฮาก็สิแกงเห็ดเฟืองนำจ้า เพราะว่าเฮาบ่ได้แกงใส่หน่อไม้แล้วเนาะจ้า ก็เลยสิแกงเห็ดเฟืองอย่างเดียว ซดน้ำฮ้อนๆ กินกับหมกปลาซิวเนาะจ้า ลูกชายเอิ้นคุณตากินข้าวนะจ้า โทรไปนำแล้วก็บ่มาเนาะจ้า บอกว่าบ่ทันได้หิวนะคะ คาตั้งแต่เล่นติ๊กต็อกอยู่ อีพ่อข้อยก็ได้เนาะจ้า มื้อนี้ก็เลยได้กินข้าวกับอีแม่แค่สองคนเนาะจ้า มาเด้อจ้าทุกคน หมกปลาซิวแซ่บๆ นะคะ อีแม่บอกว่าแซ่บจ้าพี่น้อง เมนูกับข้าวอีสานบ้านเฮากินยามใดก็แซ่บค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยขอลาไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปุ๋ยนำแน่เด้อจ้า